กับคนอื่นเนี่ยเขามีลูกกับคนนะแต่คนนางในเรื่องนี้ครับมีลูกกับผีครับผมเป็นผีที่อยู่ในฝันซะด้วยครับผมนี่คือหนังครับที่เขาบอกว่าสร้างมาจากเรื่องจริงในอินโดนีเซียครับที่แบบว่าเป็นไวรัลมากๆครับกับหนังเรื่องนี้ฮะชู้จากนรกครับก๊อฟอยากลองครับได้ไปลองมาแล้วครับกับหนังนะฮะอินโดเรื่องนี้ครับผมส่วนตัวก็รู้สึกว่าตัวหนังมันก็ไม่ได้ยาวมากก็พอดูกระชับนะครับก็มีความตื่นเต้นพอสมควรแล้วผมตัวหนังครับผมเขาบอกว่าสร้างมาจากเรื่องจริงซึ่งนะคะในช่วง end credit ของหนังเนี่ยเขาก็มีการตัดฉากช่วงสัมภาษณ์กับตัวต้นเรื่องด้วยครับผมก็ถือว่าก็น่าสนใจดีนะ <laughs> อารมณ์แบบคนอวดผีอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตัวหนังเนี่ยเปิดเรื่องมาก็เป็นฉากที่นางเอกในเรื่องครับเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งครับแล้วไปเจอกับผู้ชายหนุ่มหล่อรูปงามกำลังไกล่เกลี่ยกันเลย <laughs> ใช้คำว่าไกล่เกลี่ยนะแล้วนางก็ตื่นขึ้นมาครับผมแล้วนางก็ฟินมากเลยครับเพราะว่านะฮะชีวิตจริงของนางครับกับแฟนของนางครับที่อยู่ด้วยกันมา3 ปีเนี่ย มันดูแบบไม่ราบรื่นซะเลยครับมีแต่ความน่าเบื่อจำเจสุดๆฮะซึ่งจะบอกว่ายิ่งอยู่ด้วยกันเหมือนแต่มีเรื่องที่แบบน่าเบื่อเนาะจนทำให้นางเอกก็ต้องฝันไปหานะผู้ชายคนในความรักบ่อยๆตอนแรกฉันคิดว่าเป็น This Man เป็นเรื่องของ This Man ที่แบบหน้าคนคล้ายๆกันที่คนเห็นกันฝันถึงกันทั่วโลกเนาะแต่มันไม่ใช่แต่หน้าคล้ายจริงนะตอนแรกฉันตกใจอ่ะนึกว่าเขาเล่าถึง This Man แต่มันไม่ใช่ This Man นะคนละเรื่องคนละประเด็นกันครับผม ซึ่งตัวนางเอกกับพระเอกเขาก็มีเพื่อนนะคะนางเอกเขาเป็นสาวโรงงานพระเอกเนี่ยเขาเป็นยามนะคะก็เลยแบบคุยกันว่าปรึกษากับเรื่องของความรักเรื่องคนในครอบครัวว่าทำไงดีให้ชีวิตรักมันดีขึ้นสุดท้ายก็กลับมาดีกันแล้วก็ตะเดบะค้อมกัน แต่ว่าหลังจากเสด็จมาค้อมกันไม่กี่วันสรุปอ่ะนางเอกท้องซะงั้นครับ แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าท้องเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณหมอที่ตัวพระเอกจ้างมานวดนะฮะเมียตัวเองเนาะทักว่าเฮ้ยท้องนะเนี่ยจับท้องรู้สึกว่าท้องเนี่ยท้อง3 เดือนแล้วนะนี่พระเอกก็ตกใจสิเพิ่งจะมีอะไร something กันทำไมท้องโตไวขนาดนั้นฮะสรุปไปมาสืบไปสืบมาสรุปหาเพื่อนของตัวนางเอกเฮ้ยลองไปหานะฮะตัวที่เป็นบาทหลวงคนนี้ดูไหมไม่รู้ว่าอิสลามเขาเรียกว่าอะไรเนาะอ๋อเขาเรียกว่าบาทหลวงบาทหลวงเป็นฝรั่งอะเนาะ <laughs> เขาก็ไปหาสรุปก็ได้ผลว่าเฮ้ยมันคือยินครับยินก็คือวิญญาณของทางมุสลิมอะเนาะ เขาก็จะมาแบบสิงสู่ร่างอยากจะแบบว่าได้ตัวนางเอกคนเนี้ยไปเป็นภรรยาของเขาเนาะแล้วก็มีลูกสืบสกุลด้วยกันแน่นอนว่าเฮ้ยนางเอกก็ไม่เอาสิกลัวนะฮะก็เลยต้องหาวิธีมาจัดการให้ได้ครับแต่ก็แบบว่าโห มีคนตุยฮะจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะแต่ว่าในเรื่องเล่าจริงๆเนี่ยเขาไม่มีการตุยนะก็ต้องเรียกว่าแต่งเติมให้มันดูแบบมีความมหัศจรรย์มากขึ้นให้หนังมาดูน่าสนใจมากขึ้นก็ต้องไปลุ้นกันต่อหาว่าครอบครัวเนี่ยฮะสามีภรรยาคู่นี้ครับจะเอาชีวิตรอดจากไอ้ยินที่จะเอาหมายชีวิตภรรยาคนนี้ไปได้หรือเปล่าแกจะบอกว่าเอ้ยหนังมันก็สนุกใช้เล่นนะแล้วหนังมันไม่ยาวอย่างที่บอกครับมันดูแบบจบแล้วเหรออะไรแอบเออนิดนึงครับมันแค่เป็นเล่าแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นครับผมใครสนใจก็ลองไปดูฮะได้กับหนังเรื่องนี้ฮะชู้จากนรกฮะ